อันนี้คือ นักท่องเที่ยวจะลงเรือ ไปชม รอบๆเกาะค่ะ อันนี้ขาขึ้นแล้ว อุ้ย สีเพิ่งทาใหม่ <laughs> มือดำเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ มีแดด นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เขาทาสีใหม่ มีเยอะนะคนมาพิงเนี่ย เนี่ยรอยคนมาพิง นั่งเรือ อันนี้ ชมรอบเกาะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร อันนี้เขาจะเป็นนั่งเรือค่ะ ต้องซื้อตั๋วลง คนละหมื่นลงเรือ ร้านอาหารก็ยังไม่เปิด เปิด 11:30 เขายืนรอคิวซื้อตั๋ว ลงเรือ รอบเกาะ มีขายอะไรด้วย ขายน้ำ อันนี้สวนหย่อมของคนแคระ อันนี้เรือนักท่องเที่ยว เที่ยวรอบเกาะนั่งเรือไป คนละ2,000 บาท คนละ10,000โครนาของไอซ์แลนด์